ล้อมและกระทบต่อสุขภาพเนี่ยเป็นอย่างไรคะ
ไอตัว serial number
สวัสดีค่ะ
ต้องต้องกรอก serial number ลงไปด้วยมันมันจะมีช่องให้กรอก
เอ่อ ดิฉันสิริรัตน์ เศรษฐวนกุลนะคะ
ของของไอไอไอตัวนี้ที่เราแตกมาเนี่ย
เอ่อเป็นเหรัญญิกของ
ครับ
องค์สภาองค์กรชุมชนของตำบลคลองเต็งอยู่ที่ตำบลนาท่ามเหนือนะคะ
อืม หรือ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวผมเริ่มให้ใหม่ก็ได้
เอ่อสำหรับสิ่งแวดล้อม
เอาไหมหรือว่า
หรือว่ามลพิษที่ตำบล
หรือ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 เอ่อ
นาท่ามเหนือที่ได้รับอยู่ขณะนี้นะคะ
พอพอพอจะทำได้นะ
คือ
อืม
ครั้งแรกก็เป็น
เพราะว่าบางคนก็ใช้ตัวอื่นอยู่บางบางทีมันอาจจะง่ายกว่านี้
โรงงานกะปิค่ะ
แต่ไอตัวนี้ก็ง่าย
โรงงานที่ทำเคทำกะปิ
โรงงาน ตำกะปิค่ะเออเราเราว่าเราว่าอร่อยค่ะกะปิอร่อยแต่ว่าถ้าอยู่กับ
มันเหมือนกับ Cool Edit อะตัวนี้ หน้าตาเหมือนกัน แล้วก็แตก โอเคแล้ว
กับเขาทุกวันนะคะ จะรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแล้วค่ะ
พอแตก
คือมันจะทำให้สุขภาพเสียค่ะ
แป๊บนึงหน้าหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย
นะมีกลิ่น
อีกหน้าหนึ่งมาคลิกตรงเนี้ยอ่า
ถ้าสมมุติว่าฝนตกหลายๆวันนะคะ
อันนี้สำหรับหลายร่องเสียง
จะมีกลิ่นรุนแรงมากค่ะ
มันจะเยอะ นี่ track track หนึ่ง
แล้ว ก็ติดตามเสื้อผ้าที่ตากอยู่ที่ราวก็จะติดมีกลิ่นกะปิติดอยู่ด้วยค่ะ
track สอง track สาม เยอะหลายร่องมาก ไปไปได้เยอะเลย
กลิ่นที่มาผลิตกะปิหรือว่าบ้านเราเรียกว่าเคยเนี่ยเรามีปัญหาอะไรอีกบ้างคะที่นั่นคะ
คลิกตรงเนี้ย อันนี้เสียงจาก mix แล้วก็เสียงไปเรียบร้อยแล้ว
เอ่อโรงงาน
ถ้าถ้าไม่ใช้ mix ใช้ไมโครโฟนก็ได้
เลี้ยงหมูค่ะฟาร์มหมู
ฟาร์มเลี้ยงหมู
ค่ะฟาร์มหมู
อ่าไม่ไม่ไม่ไมโครโฟนตรงก็ได้
เอ่อผลิตหมูขุน เอ่อมี
แล้วก็
มีเยอะค่ะ
คลิก
แล้วก็
record
มูลจาก
เริ่ม record
มูลจาก ไอหมูที่เขาเลี้ยงใกล้ใกล้กับห้วย
ค่ะ
ห้วยเป็นลำลำคล้ายๆคลองอะนะคะอ่าลำคลองเล็กๆค่ะ
เป็นลำน้ำในชุมชนนะคะ
แล้วก็ก็จะเวลาฝนตกแล้วมันจะ
อันนี้ delete เราไม่ต้องการ
น้ำสกปรกจะไหลลงมาในห้วยค่ะ
แล้วก็เริ่มใหม่
แล้วก็มีกลิ่นมากค่ะ
นี่คือเสียงที่กำลัง
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีโรงงานเลี้ยงไก่ค่ะ
จัดรายการ
มีฟาร์มไก่ด้วยค่ะ
อ่าฟาร์มไก่ค่ะมีฟาร์มไก่ไก่
จากมิกเซอร์ที่เราต่อไป
แล้วก็ ใกล้ๆกันอีกก็มี
เวลาแล้วแต่มัน
พวกไม้ค่ะปาราอูด
เท่าที่ทำมาเนี่ย มันไม่จำกัดเลย
ทำไม้ทำไม้ยางพารา
ค่ะ
ไปได้เรื่อย
พาราแปรรูป
ยางพาราค่ะ ค่ะ
ครับ
ไม้ยางค่ะ
ไม้ยางนี้อ่ารู้สึกว่า มีฝุ่นละอองฝุ่นละอองลอยมาตามลมค่ะ
แล้วทีนี้ สมมติว่าโอเค
แล้วก็
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็
อ่า
stop
น้ำยาที่เขาแช่แช่ไม้นะคะ
ไม้ค่ะ
Action
พอเขาเทเสร็จแล้วเขาก็
แล้วก็ เช็คฟังเสียง
ทิ้งโดยไม่มีการบำบัดค่ะ
เพราะแสดงว่าที่คลองเต็งนี่เจอทั้งปัญหาเรื่องของกลิ่น
ก่อนนั้น
เจอเรื่องของ
ทีนี
สารเคมีที่ปน้เปื้อนลงไปในแหล่งน้ำ
ถ้าเสียงบางช่วงบางตอนที่
เห็นเคยทราบมาว่าที่พื้นที่คลองเต็งเนี่ยเจอปัญหาเรื่องน้ำใต้ดินเนี่ย
เอ่อมันอาจจะมีเสียงแทรกเสียงรบกวนอะไรต่างๆอันนี้เรา
ชาวบ้านไม่สามารถดื่มกินได้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะมันมันมีกลิ่นด้วยค่ะแล้วก็ความความรู้สึกว่าบางทีมันมี
เราต้อง อาจจะเปิดเสียงให้มันดังหน่อยหรือว่าใช้ headphone ฟังความละเอียด
คล้ายๆสนิมค่ะคล้ายๆสนิมมัน
ถ้าสมมติว่าช่วงไหนที่มันอาจจะมีเสียงไอมีเสียงอะไรเนี่ย
ต้องน้ำน้ำใช้ต้องซื้อแล้วตอนนี้
เราก็
อ่าแล้วก็
ทำอย่างนี้คลิกอย่างนี้แล้วก็ลากไปตรงเนี้ย
ระดับน้ำหรือว่าคุณภาพของน้ำนี่เปลี่ยนแปลง
ตัด
เอ่อ
ไปที่กรรไกร
ในระยะกี่สิบปีที่ผ่านมานี้คะพอจะบอกได้ไหมคะ
หรือจะจะ delete เลยก็ได้
อันนี้อันนี้
คือครับเสียงอะไรเสียงเสียงหอบเสียงหายใจ
บอกให้ไม่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าไม่แน่ใจค่ะ
แต่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ
แรงๆอะไรต่างๆที่เรา
ค่ะ
จนกระทั่งถึงจุดที่ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
สามารถที่จะแต่งได้เลย
ค่ะ กระป๋องกระป๋องดีบุกเนี่ยนะคะเห็นกระป๋อง
ค่ะ
ทีนี
ใส่อาหารกระป๋อง
้
ใส่อาหารกระป๋องของ
ถ้า
ค่ะ
โรงงานปลากระป๋องค่ะแต่ว่านั้นไม่ไม่ไม่มากนะเพราะว่าเจ้าของเขา
เราก็ใช้การฟัง ใช้ head head headphone หรือว่าเราจะ
เขาเข้าใจเขาเห็นใจเราค่ะ
ต่ออาจจะ
แสดงว่ามีใน
เปิดเสียงให้ให้มันดัง
เจ้าของ
แล้วแต่ครับ
เป็นโรงงานผลิตอาหารกระป๋อง
ค่ะแล้วก็ปิดกระป๋องด้วยค่ะ
ผลิตกระป๋องด้วย
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าอันนั้นอันนั้นรู้สึกว่าเป็นส่วนน้อย
ทีนี้ขั้น
กระทบไม่มากนัก
ถ้าสมมุติว่าเสียงมันเบาไป
ตอนนี้เนี่ย ตัวองค์กรชุมชนเราเองเนี่ยรวมตัวกันแก้ไขปัญหายังไงคะ
ต้องการเพิ่ม เพิ่มเสียง ให้มัน
ครั้งแรกเขาก็มีตัวแทนค่ะไปติดต่อกับโรงงานค่ะแล้ว
แรงขึ้นอีก ไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็ amplitude
Amplitude ก็คือใช้ภาษาสื่อบอกใน
ก็บอกเขา บางครั้งเขาก็ดีค่ะบางครั้งเขาก็เฉย
แล้วก็ amplitude อ่าอันนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ก็คือเท่าเดิม
ก็ มีการรวมชื่อ ค่ะส่งเทศบาลค่ะ
เราก็เพิ่มจะต้องการ
แล้วเทศบาลก็ชวนอุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่มา
ถ้าต้องการสิบ ดี บี ก็ได้หรือว่า จะเลือกเองก็ได้ถ้าเลือกเองก็ขยับไป
มาไปมาขอความร่วมมือ
นิดหน่อยสองสามเนี่ยสามสามแปด
แล้วก็ไปตรวจที่โรงงานค่ะ
มันมันก็ไม่ไม่แรงเกินไปแล้วก็
เอ่อตอนนี้
โอเค
สองสามเดือนที่แล้วค่ะสามเดือนที่แล้วเสร็จแล้วก็ตอนนี้ยัง
ใช่ใช่เสียงเสียงมันจะเสียงมันจะหนักขึ้น
ก็บอกว่ากำลังดำเนินการอยู่แต่ว่าไม่ทราบว่าไปถึงไหนแล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้ติดต่อค่ะ
มันจะแรงขึ้น สำหรับคนที่เสียงเบา เสียงผู้หญิงคนเสียงมันหรืออยู่ห่างไมค์เนี่ยเสียงนิดเดียว
แล้วทางสภาองค์กรชุมชนของที่คลองเต็งเนี่ยเข้าไปมีบทบาทยังไงต่อการแก้ไขปัญหาคะ
เราก็เพิ่มได้ หรือ ถ้ามันหนักเกินไป
อ่าตอนนี้ยังไม่มีการของสภาองค์กรชุมชนเพราะว่าเราเพิ่ง
ถอยกลับ นะมันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เราเพิ่งเริ่มกัน
อ๋อ
ค่ะเราเพิ่งเริ่มค่ะ
แล้วก็ หาใหม่
เขาให้ความร่วมมือ
อันนี้ไปอันนี้
ในการแก้ปัญหา
ค่ะ
speed เร่ง speed ให้มันเร็ว
ตรงนี้ที่
ว่า
จากเพื่อนเครือข่ายค่ะ
เพื่อนเครือข่ายสภาองค์กรชุมชน
ค่ะ ค่ะอยากจะช่วยขอความช่วยเหลือเขาว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าเราไม่ค่อยมีประสบการณ์ค่ะ
เสียงจะเร็วขึ้น เสียงจะแหลมขึ้น
ก็คืออยากจะเรียนรู้
ถ้ามันช้าก็
แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาช่วยเหลือในการขับเคลื่อนตรงนี้เพราะว่าเรายังขาดประสบการณ์อยู่ก็เรียกร้องไปยังเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนจังหวัดตรังนะคะว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาของ
ต่ำ ต่ำกว่าร้อยลงไป เสียงมันจะช้าลง ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการตรงจุดไหน
ตำบลคลองเต็งอะนะคะ ที่เทศบาลคลองเต็งเนี่ย
ถ้า
ค่อนข้างที่
ต้องการบันทึกก็โอเค
อาจจะเกินกำลัง
ถ้าไม่ต้องการก็
ของ ตัวคนขับเคลื่อนอยู่ในพื้นที่เราต้องการเพื่อนที่เข้ามาช่วยก็อยากจะคุยเรื่องนี้ผ่านกับไปถึงเพื่อนสภาองค์กรชุมชนด้วยในขณะเดียวกันเราก็พยายามทำกันเต็ม
ที่เอฟเฟกต์นี่แหละเราก็มาเลือก ไอ อ่า delay effect ก็คือพวก Echo อะไรต่างๆเนี่ย
ที่ ที่จะขับเคลื่อนให้เทศบาลให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยเข้ามาดูแลแต่ว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยการติดตามก็
เสียง อ่าจะ แล้วแต่นี่ก็ไปคลิกฟังเอาว่าต้องการเสียงแบบไหนส่วนมากที่ผมใช้นะ
สองสามเดือนที่ผ่านมาความคืบหน้าก็ยังไม่มีใช่ไหมคะ
ไปที่ delay effect แล้วก็ไปที่ อ่า multi tap delay เนี่ย
แล้วก็ ในกรณีอย่างนี้เนี่ยค่ะนอกจากตัวที่จะขอความช่วยเหลือไปยังเพื่อนสภาองค์กรชุมชนแล้วเนี่ยในหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเราจะบอกเขายังไงคะอยากจะขอความช่วยเหลือเขาหรือว่าให้เขาช่วยร่วมแก้ปัญหายังไงคะ
แล้วก็ แล้วก็มาเช็คฟังดู นี่ Echo
ตอนนี้สาธารณสุขก็
และอันนี้แล้วทางนี้ก็ได้
ค่ะ ก็คือมีหน่วยงานสาธารณสุขลงมาดู
เสียง Echo ก็จะไปอีกแนวหนึ่ง
แต่ว่ามันก็ มันก็ไม่คืบหน้าเท่า
ก็ยังไม่คืบหน้าเท่าไหร่ งั้นเนี่ย
สมมติว่าได้แล้วก็
ต่อไปเนี่ยไม่ทราบว่าบทบาทของสภาองค์กรชุมชนที่เทศบาลคลองเต็งจะขยับความคืบหน้ายังไงคะ
ก็คือการปรับแต่งเสียงพอเสร็จเรียบร้อย
พอเรามามาถึงตรงจุดนี้แล้วในในการที่เราหารือ
ถ้าจะบันทึก บันทึกเก็บไว้
บอกกล่าวปัญหากับเพื่อน
ไว้ตรงไหน
ร่วมกันแล้วเนี่ยค่ะ
ก็อยากจะไปติดตามถามท่านว่าเรื่องที่ท่านดำเนินการไปแล้วไม่ทราบว่าจะมี
ไปที่ไฟล์แล้วก็ save as แล้วก็จะไว้ตรงไหนถ้าจะไว้หน้าจอก็
ความคืบหน้าเป็นอย่างไรก่อนแล้วก็ค่อยมา
เลือก desktop
ร่วมกันคิดอีกทีนึง
อยากจะให้สภาองค์กรชุมชนจังหวัดตรังเนี่ย ร่วมติดตามความคืบหน้าแล้วก็จะกลับมาปรึกษาหารือกันว่าจะขับเคลื่อนยังไงค่ะ
ต้องการ ประเภทเสียงเป็น wave หรือเป็นเอ็ม พีสาม ส่วนมากจะใช้ เอ็ม พีสาม
เป้าหมายสูงสุดเราคือต้องการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพ
ตัวเนี้ย ง่ายดีแล้วก็ตั้งชื่อให้มัน
แล้วก็ปัญหาเรื่องของคุณภาพชีวิตเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ตั้งชื่อแล้วแต่แล้วแต่เรา
ได้ข่าวว่าคนในชุมชนก็ไปขุดบ่อ
ภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรก็ได้
น้ำใต้ดินนะ ว่าไม่สามารถใช้ได้แล้วต้องซื้อน้ำใช้กันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันกระทบทั้งทั้งคุณภาพชีวิตโดยทั่วไปแล้ว
อเมริกา แล้วก็ save
กระทบเรื่องสุขภาพค่ะ
เดี๋ยวลอง stop
วันนี้นะคะก็ทางเรานะคะที่นำเรื่องเล่าจากชุมชนมา
อ่ามัน
คนในชุมชนเทศบาลคลองเต็งโดยกรรมการสภา
ทีนี้
ชุมชนคลองเต็งค่ะ
ถ้า เราจะไปใส่พวก sound
คุณศิริรัตน์เศรษฐวนกุลค่ะก็
ดนตรีประกอบ
วันนี้คงต้องลาไปก่อนตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ไหม mix ไปอีกระดับหนึ่ง